อ้ายพองครับ
สวัสดีครับ
ว่าจังไดเพิ่นส่งมาแล้วติ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับเมื่อนี้ก็ตามนัดเนาะตามนัดตามเวลา สำหรับลับอิสราเอล นะครับเพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว3ตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง
เม็ดเดียวเลยแถวนี้
3เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
หางเดียวสามตัวหางเดียวเลย
แมน3ตัวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ
ถึงใจพี่น้อง
ถือใจเพิ่นผู้ที่งบหน่อยทุนหน่อย นะครับผมเนาะสำหรับ ลับอิสราเอลมันก็หายมาแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับที่แอดได้นำเสนอออกทางช่อง ส่วนที่เพิ่นถือมาแล้ว5งวดนะครับ
ได้ออก ได้ออกซื้อ
ก่อนเพิ่นจะออก มาบอกนะครับเนาะ นะครับแอดนำเสนอนี่เป็นงวดที่3นะพี่น้องเด้อเป็นงวดที่3นะครับ งวดแรก92งวดที่2ผิดแต้มเดียวนะครับก็คือ556ออก46งวดนี้นะครับเป็นงวดที่3เด้อทุกคนเด้อ งวดนี้งวดที่3 3ตัวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น นี่เป็นไหนพี่น้อง
คักวัวบ่นี่ว่าติ
คักบอ ผู้ใดงบหน่อยผู้ใด งบหลายก็ พิจารณาเอาเด้อ นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ
สองตัวเพิ่นให้บ่สองตัวเพิ่นให้บ่งวดนี้
ถามไปแล้วบ่มีไหมครับ
มีบ่บ่มี
บ่มีจัก
ให้สามตัวเม็ดเดียวเลย
แม่น บ่มีจังไดถามไปแล้วเพิ่นบ่ทันว่าจังได
โอ้
จัก2ตัวสิได้บ่ได้ยังบ่ฮู้
โอ้
ก็รอฟังเบิ่งอีกทีนึงก็แล้วกัน
อัน
สำหรับ2ตัวเด้อ งวดนี้แปลกเนาะปกติเพิ่นให้3 ตัวมี 2หาง
แม่น สองหางเออ
งวดนี้มีชุดเดียวหางเดียวเท่านั้นแหม
เอา
แปลกมาก นะครับ ชุดเดียวหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละกระดาษอะ
เตรียมแล้วครับเตรียมพร้อมแล้วครับพร้อมที่สิเขียนแล้วครับ
สองกระดาษเขียน พร้อมที่จะเขียนนะพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องเขียนไปพร้อมกันก็ได้เด้อ
พร้อมกันนะครับปฏิบัติบทเว้าโดนเด้
เออ
ก็
ง
ฝากพี่น้องก็อยาก
วดวันที่ 16
เปิดมันแล้วก็จะเลื่อนผ่านพี่น้องเนาะนะครับจะเลื่อนผ่านเด้อ และเบิ้งให้จากย่างหน่อยเบิ้งจากให้นาทีถึง2นาทีนะครับ ตัวเลขมันอยู่นี่นะนาทีที่2ที่3นะครับตัวเลขอย่าเลื่อนผ่าน นะครับเนาะเลื่อนผ่านแล้วโอ้พี่น้อง
บ่โดนบ่โดนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เข้าไปปุ๊บ ก็เลื่อนผ่านปั๊บทางเอ็มเอ็นทักเพิ่นจะได้หยัง
อืม
นะครับเนาะก็อยากได้เวลาเนี่ยแหละครับพี่น้องอยากได้เวลา นะครับ ทางเพจทางเฟซเพิ่นก็อยากให้ได้เวลาคือกัน เบิ้งหน่อยๆก็ยังต่ำมันก็1นาทีถึง3นาทีนะครับเนาะแต่ค่อยเลื่อนหาตัวเลขก็ได้ แอดทั้งเสียเวลาเป็นชั่วโมงหุ่นเนาะแม่นบ่ เอายังตัวเลขอ่ะ
ฮะเดี๋ยวสามตัวหางเดียวนี่ บ่มีตัววงกลมด้วยบ่นี่
ก็วงกลมตัวเดียว
<laughs> วงกลมตัวเดียว
วงกลมตัวเดียวแล้วค่อยไอ้ตัดให้เพื่อนเอา
เออ
โอเคพร้อม
พร้อม
ตัวแรก
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ตัวแรก
เขียนบ่ทันพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเนาะ
ตัวแรกครับพี่น้อง
นี่ยังไง
นี่ตัวแรก
หา
5
เดี๋ยวเด้อเขียนก่อนเขียนตัวใหญ่ๆเลยเพราะว่ามันหางเดียวเอาบักเต็มหน้ากระดาษเลย
ตัวเดียว5 5
ห้า
ครับ5ยัง
หาแล้วครับเขียนแล้วครับ
อ้าว5แล้วนะครับตัวที่สองเร็วๆตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ปึ๊บ นี่
นี่เหรอ58 8ตัวนี้ 8เอาบาทนะพี่น้อง
5 8 8นะครับ 5 8 5 8ตัวที่สามที่เป็นตัวใดพี่น้องตัวที่สามที่เป็นตัวใด
เขียนงามๆก่อนเด้อพี่น้องเขียนไปพร้อมกัน
ตัวที่สามที่เป็นตัวใดครับพี่น้อง5กับ8เด้อ5กับ8แล้ว บุ้ยให้ไหลครับเจ๊
เขียนบักตัวบักจ้างนี้เลยเหรอเอา
<laughs> อ้าวตัวที่สามพร้อม
พร้อมแล้วครับ
สู้สู้
สอง แหมบ่นี่
สู้สู้
มาถึงทางแล้ว
นะครับ
ซ้ำนี่
แชร์ไปเยอะนะครับพี่น้องแชร์ไปเยอะๆขอคนละไลค์ขอคนละสามแชร์ คนไหนแชร์คนนั้นรวย ยิ่งแชร์ยิ่งรวยครับพี่น้อง
เขียนตัวตัดให้เพิ่นน้ำบ่หน่อยให้เพิ่นตัดเอา
ตัดน้ำ
ตัดน้ำเนาะ
ครับ
จะได้58 52 82
แมน58เอา58
เขียนงามๆก่อนไหม ชัดๆ
คือบ่เขียนเทียเดียวเงาหลด52
นี่ละ ค่อยชัดเจน
เอาพี่น้องเด้อ ฝากไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับผิดถือกายบาลพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นก็ ส่งมาให้แบบนี้นะครับแอดก็มานำเสนอให้แบบนี้ ส่วนตัวเลขที่เขาที่ถือที่ผิดกับพวกฮู้คือกัน
บ่
เนาะ
มีไผฮู้ดอกว่ามันสิถูกสิผิด
ครับบ่มีไผฮู้เอาวงกลมให้เพิ่นลดตัวเดียวน่ะสีแดงนั่น
แต่ว่าตัวเลขของเพิ่นนี่ มันเข้าเดินดีเนาะ
แม่น เดี๋ยวก็สิโทรหาเพิ่นอีกรอบนึงดอกว่าเพิ่นสิ มี2ตัวมาให้บ่ นะครับ ส่วน3ตัวเลยพี่น้องก็นี่ละหางเดียวชุดเดียว ตัดเอานะครับพี่น้องเด้อตัดเอาเอง เดี๋ยวอาจจะตัดให้ก็ได้มาโชว์
บ่โชว์หรอวะ พี่น้องสิว่าโดนฮะ เอาโชว์
ตั้งแต่เพิ่นไถนายังไถ2รอบเพิ่นเนาะจะค่อยบ้านเขา
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
อ้าวนี่ละ
บาดนี้พี่น้อง
นี่นะครับผมทุกคน
ชัดเจนจะบะเช่งบ่
รับอิสราเอล รับอิสราเอลชุดเดียวหางเดียว3ตัว
582
ครับ
อันนั้นแอดมินตัดให้เด้อนี่
เนี่ย
58 52 82แล้วก็กลับน้ำเนี่ย
ครับ
อ่ะพี่น้อง
โทรมาให้เพิ่นส่งมาให้ซ้ำนี่ก็ตกใจเนาะเอ้าบ่าวมีซ้ำนี่บ่มีซ้ำนี่ล่ะครับนะ
ปกติเพิ่นจะให้3ตัว2หาง
แม่น
อันนี้หางเดียวพี่น้องแข็ง
เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
แต่จังใดก็ดีเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับลางคนก็ที่
ครับ
ไปทุ่มหลายบัดห้ามบ่ถือก็ที่
แม่นจังหวัดมหันน่ะเนาะ จังหวัดมหันกับพี่น้องก็โอ้ใส่ไปยังคักเด้
แต่ว่าถ้าถือมาแบบซื้อหน่อยสิเสียดายเด้บาดนี้
แม่นก็ธรรมดานะครับ
โอ้ยถ้ามาเอาหน่อยแต่ก็สิว่าเนาะ
นะครับ
กันอันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่ดวงเนาะก็ลอง ติดๆไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อชุดเดียวหางเดียวเท่านั้นละบ่หลายดอก
เอาพอละให้เพิ่นแคปเอา
นะครับ แคบเอานะพี่น้องเด้อ
เพิ่นแคปเอาพอละ
นะครับ ฝากไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผิดถือก็อย่าว่ากันเนาะ
บ่ต้องเอาเงาบ่ต้องเว้าหลายคลิปนี้เอาสั้นๆได้ตัวเลขแล้วกับพี่น้องก็
นำเสนอให้ ครับ
ฝากเอาไปลงทุนเดี๋ยวมันสิอั้นก่อน <laughs> ลีลานั่นน่ะบ่แม่นลีลาครับครับ
บางคนก็ว่าลีลาจังนะ บ่แม่นลีลาเด้พี่น้องก็ ทางช่องทุกช่องเพิ่นก็อยากได้เวลานะครับเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่นก็อยากได้เวลาอยากให้พี่น้องเบิ่งให้เพิ่นจักน้อยนะครับเนาะพี่น้องบ่เสียเวลาดอก แอดมินถึงเสียเวลาค่ะกลั
กว่าที่เตรียม
วจะได้เตรียมกลัวจะได้แต่ละคลิปโอ้คลิปนึงเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช้เวลานะครับใช้เวลา
ส่วนจะมาตัดต่ออีกนะครับ
ครับ
ใส่เวลาอีกหลายพี่น้องก็เปิดเบิ่งแค่นั้นนะครับเสียเวลาแค่ เมื่อกี่นาทีเนาะ
เนาะ นอนเบิ่งอยู่บ้านสบายสบาย
นอนเบิ่งอยู่ว่าเปิดแอร์นอนเบิ่ง
แอดมินนี่แล่น
นะครับ ครับผมเอาจังไดก็ ขอให้ตัวเลขตัวนี้ออกมาตรงกับรางวัลที่1ในวันที่16กรกฎาคม2568นะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน นะครับโชคลาภกับลับอิสราเอลนะครับ5 8 2 5 8
เม็ดเดียว
2 เม็ดเดียวตอนนั้นขอให้ท่านโชคดีครับ
ไอ้พ้อง ถ้าเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าสิให้สองตัวนี่อย่าลืมเอิ้นเด้อ
มา ครับผม
บอกแน่เพราะว่าสิได้มาแบ่งปันนำเสนอให้กับพี่น้องเบิ่งนำ
โอเค ครับก็จะโทรไปถามท่านอยู่ดอก2ตัวมาเมื่อใดก็สิ
ลองถามเพิ่นเบิ่งอีกแน่
ครับจะได้มาบอก็รอติดตามกันครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยปังปัง